น้ำจริงไหมน่ะ
การ์ดมี
มีเยอะไหมน่ะ
พอได้ สองเม็ด สามเม็ดได้
อันนี้เดินการ์ดนะ เพราะมันต้องเดินไอ้นั้นเพราะว่า ให้บาให้เครื่องมันแห้ง
เนี่ย ถ้าเดินการ์ดเนี่ยถ้าถ้ารถมันเครื่องไม่โอเคแล้วแม่งจะบัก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 
เครื่องมันโอเคแต่ว่าเครื่องเขาเขาก็เปลี่ยนฝาโน่เปลี่ยนฝาหน้าให้เพราะว่าอย่างที่บอกไอ้พวกเนี้ย
เออ
คืออย่างที่บอกก็คือเราถามว่าเราเราทำไมไม่เปลี่ยนให้เป็นสเปคเป็นของของมันเพราะว่าเราซื้อเครื่องเข้ามาเราไปรื้อนู่นนี่ของเขาไม่ได้
ใช่เขาบอกอยู่ถ้าถ้าเขาทำ
เออ
mark ไว้อยู่ด้วยพี่ถ้าไม่ไม่นั่นเขาอะเขาไม่รับประกัน
ใช่ แต่อย่างไอ้ไอ้อย่างใด ลูกลอกขาในชาร์จแท่งโครงให้เครื่องไม่เกี่ยวไอดีไอเสียไม่เกี่ยวเพราะเราสามารถถอดใส่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้มันเป็นเราเอาท่อนตรงอ่าต้องคือต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมช่างไม่เปลี่ยนให้นู่นนี่ผมบอกก่อนว่าเครื่องอ่ะมันจะถูก
ใช่
mark มาก่อนแล้วเราไปรื้อของเขาเดี๋ยวคุยกันไม่จบ
ใช่ อันนี้ถูก
แต่ถ้ามัน ไม่เละขนาดนี้มันเสร็จแล้วเมื่อวานก็เห็นไหมเอาเครื่องลงให้แล้วอ่ะ
อ่า
มาไล่เปลี่ยนนู่น
ก็เดี๋ยวก็ดูดู <laughs> ขับคันนี้ จริงๆอ่ะคือผมว่าเดี๋ยวผมจะรื้อใหม่หมดเนี่ยไอ้นี่ไอ้พวกเนี้ยคือจะไม่ให้ตัวเปื้อนอ่ะผมใส่เสื้อฟ้าขับรถนะมาขับนะโอ้โหแม่งดำเสื้อดำแบบไม่ยายแม่งร้องอ่ะ
ผมซักร้อง
ใช่